สวัสดีครับชาว Socialcam Intrend Design นะครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาดูนะครับทีมงานเราติดตั้งนะครับเวลาจะติดตั้งตัวหนังสือ คือทีมงาน Intrend Design ก็ติดแบบ คนรุ่นใหม่นะครับไม่ได้ติดแบบคนรุ่นเก่า ถ้าคนรุ่นเก่าติดไปก็จะเห็นเป็นขาเยอะๆเยอะแยะหน่อยนะครับ ขาเห็นเป็นด้านข้างติดไปก็อาจจะติดไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาติดเนี่ยถ้าเกิดติดลงบนแผงเมทัลชีทแบบนี้เป็นลอนๆด้วยถ้าทำขามาแล้วเนี่ย ก็อาจจะติดไม่ได้นะครับคลิปนี้เราก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อว่ามีใครกำลังจะติดงานแบบนี้นะครับ ก็เสียวๆนิดนึงครับวันนี้อ้าวกล้องอยู่ไหนวะสลับกล้องหน่อย อ้าวไปไหนกันหมดวะเนี่ย ทำอะไร อ้าวติดวิธีไหนครับคุณสัญญาบุญยืดครับช่วยอธิบายเลขหนึ่งหน่อยครับ ติดยังไงครับ
เลขหนึ่งก็ต้อง <coughs> ยึดฉากก่อนนะครับบนล่าง
อ่า
พอยึดฉากเสร็จก็เอาตัวมาสวมนะครับ
เอาตัวมาสวมใช่ไหมครับเพราะมันติดปัญหาเรื่องรอนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวบางทีมันก็โดนรอนเนี่ยอย่างเงี้ยโดนรอนโดนค่อมรอนติดใส่แผงเมทัลชีทติดยากนะครับ อย่างเงี้ยเราก็สวมเข้าไป ใช่ไหมครับเพื่อนๆมันก็จะพอดีสวย แล้วก็ฉากก็เราใช้ฉากมีเนียมชนิดใหญ่หน่อยแล้วก็ยึดน็อต2ตัว นะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเวลาติดลงไปเนี่ยตัวมันจะไม่เห็นขาด้านข้างนะครับ เราใช้วิธียิงด้าน เราใช้วิธีเอาฉากมีเนียมอ่ะยิงประกบเข้าไปก่อนแบบนี้
ไม่เดี๋ยวผมนี่ก่อน
แล้วก็เหมือนเป็นทำเป็นเบ้าไว้แล้วสวมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆยึดเอาไว้ก็คือจุดหนึ่งยึดไว้2ตัว กันเหนียว
ได้ละ
ก็ค่อยๆยึดไปทีละตัวทีละตัวนะครับวันนี้ก็มาติดเบอร์โทรก็น่าจะเสร็จวันนี้ นะครับ อย่างเงี้ยดูจากด้านบนนะเพื่อนๆ เห็นไหม เราจะยิงด้านบนไว้เป็นหลัก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเผื่อว่าจะมีใครติดป้ายแบบนี้ก็แนะนำเป็นฉากมีเนียมนะครับฉากมีเนียม แล้วก็เอาฉากหลบอยู่ด้านในนะครับประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ